สามชั่วโมง คลุกเคล้าด้านหน้านะ ปลาจีนยังเหลืออีกหลายหมายนะครับที่จะเปิด เตรียมเหยื่อหมักไว้เลยนะครับ ตำบลที่ไหนแต่ก็โอซาก้านะครับคาวบอยฟิชชิ่งนะครับ ด้านข้างเลย ไป ไปแล้ว
โอ้โดนแล้วเพื่อน
เรียบร้อยครับ
ร้อยครับ โตฟี่ มาแล้วครับตัวแรก
มาแล้ว ไซส์หกไซส์เจ็ดครับ นี่ครับโอฟี่ครับเพื่อน มาแล้ว
สุดยอดครับ
นี่ครับ โอ้
ต้องแก่ก็ได้ อึ๊บ